เราเคยเรียนในเรื่องของเวกเตอร์มาแล้ว คือการรวมและการแตกเวกเตอร์ ในที่นี้ตอนนั้นครูก็ ยกตัวอย่างของเวกเตอร์ของแรง เวกเตอร์ คือปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง นะคะ ในทางฟิสิกส์นั้นต้องคำนึงทั้งขนาดและก็ทิศทาง แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ชนิดหนึ่ง เราแทนด้วยสัญลักษณ์คือตัว F ใหญ่ นะคะ แรงกระทำเนี่ยแทนด้วย F ใหญ่ จะเป็นแรงผลักแรงดึงแรงดันนะคะ ก็ F ใหญ่ แต่ถ้าเป็น F เล็กเราจะแทนด้วยแรงเสียดทาน ไหมคะ นี่ขนาดของแรงถ้ามีมากกว่า1แรงเราก็จะแทนด้วย F1 F2 F3 F4 F5 ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือการแทนเรื่องของแรง ถ้าหากว่าแรงที่กระทำต่อวัตถุมีขนาดไม่เท่ากับศูนย์คือแรงลัพธ์ไม่เท่ากับศูนย์ผลก็คือวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง แสดงว่าไม่อยู่ในภาวะสมดุลซึ่งไม่สามารถอธิบายได้นะคะ ในส่วนนี้จะให้นักเรียนได้ทบทวนในเรื่องของแรงก่อนในเบื้องต้นนะคะ ชนิดที่1ก็คือ แรงในระนาบเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แรง F ซึ่งเป็นแรงดึง ก็จะอยู่ในระนาบเดียวกันกับแรงผิวสัมผัสหรือแรงเสียดทานนะคะ อย่างนี้เรียกว่าระนาบเดียวกัน แต่ว่าคนละทิศนะคะ อันที่สองก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกกับแรง หรือแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุ แล้วก็แรงที่พื้นกระทำต่อ มวล หมายความว่าขณะที่เราวางวัตถุบนพื้น นะคะ น้ำหนักก็คือ mg ของวัตถุจะกดลงที่พื้น ในขณะเดียวกันพื้นก็จะออกแรงต้านแรงดันนะคะ เพราะฉะนั้นแรง N ในที่นี้คือแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำต่อวัตถุ จะต้องออกจากพื้นในทิศที่ตั้งฉากจากพื้นเสมอ ตั้งฉากกับพื้น นะคะ คู่นี้ จะต่างจากคู่ F ใหญ่กับ F เล็ก ตรงที่ว่า F ใหญ่กับ F เล็กนั้นเป็นแรงที่กระทำต่อมวลเดียวกัน แต่ว่า mg กับ n นั้นจะเป็นแรงที่กระทำต่อคนละมวล เวลาที่เรารวมเราจะ ไม่เอา n มารวมกับ mg นะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะของแรงที่กระทำต่อคนละมวล แต่ถ้าเกิดจะใช้หลักของความเท่ากัน นะคะ ถ้าหลักของความเท่ากัน แรงขึ้นเท่ากับแรงลงได้ถ้าอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ ชนิดที่2คือแรงคนละระนาบหมายความว่ากระทำต่อวัตถุไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ เมื่อไม่อยู่ในแนวเดียวกันแน่นอนก็ต้องคนละทิศแน่นอน ยกตัวอย่างเช่น เราแขวนมวล m ด้วยเชือก4เส้นแล้วก็ไปกางไว้4จุด เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแรงตึงเชือก4เส้นที่เป็นคนละระนาบกัน นะคะ ในขณะเดียวกันก็มีแรงโน้มถ่วงของโลกหรือแรงที่โลกกระทำต่อมวลก็คือ mg ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างนี้ถือว่าเป็นแรงคนละระนาบ ถามว่าถ้าเราจะหาแรงลัพธ์เราทำไงคะ จะหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อมวลนี้สรุปแล้ว ทำไงดี เชือกนี้มันพยายามดึงขึ้นก็ถือเป็นแรงหนึ่งที่กระทำต่อมวลใช่ไหมคะ มีเชือก4เส้นก็ต้องเป็น T1 ถึง T4 กระทำต่อมวล แล้วก็ mg ก็คือแรงที่โลกกระทำต่อมวลเช่นเดียวกัน ถ้าจะหาแรงลัพธ์ทำไงในเมื่อมันอยู่คนละระนาบ เมื่อกี้อยู่ในระนาบเดียวให้คำนึงถึงทิศ ทิศเดียวกันมาบวกกันที่ตรงข้ามมาลบกัน อย่างนี้ทำไงคะ ใครจำได้บ้าง แตกเวกเตอร์ แตกยังไงดีคะ รู้ว่าต้องแตกเวกเตอร์ นะแตกใส่แกน2แกนที่ตั้งฉากกัน เราจะสมมุติว่าเป็นแกน x แล้วก็แกน y และก็รวมเวกเตอร์ที่อยู่ในแกนเดียวกัน เช่น อันไหนที่แตกเข้าแกน x ก็รวมเป็นซิกมา fx ไหมคะ อันไหนที่รวมอยู่แกน y ก็รวมเป็นซิกมา fy หลังจากนั้นมันก็จะเหลือซิกมา fx กับซิกมา fy ซึ่งจะมีแค่2เวกเตอร์ แล้วก็มารวมแค่2เวกเตอร์ เดี๋ยวเราจะทบทวนตรงนั้นกันอีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้ถือว่าค่อนข้างจะยุ่งตรงที่ว่ามันมีมากกว่า1แรงนะคะ แล้วก็ ถ้ารวมปุ๊บเนี่ยมันจะมีการแตกมากกว่า4คือ4ครั้ง ในนี้ก็จะเป็น4ครั้งนะคะ ต่อไป แรงที่ตัดกันที่จุดเดียว อันนี้เดี๋ยวเราจะได้นำเป็นต่อใน สัปดาห์หน้านะคะ เช่นมวล M ถูกแขวนด้วยเชือก ในที่นี้นักเรียนจะเห็นว่าเชือกเนี่ยอันนึงเนี่ยผูกจากมวลและไปโยงอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ มีเชือก2เส้น เพราะฉะนั้นก็จะมี T2 ตัวคือ T1 และ T2 T นั้นเป็นสัญลักษณ์ของ แรงตึงเชือกหรือแรงดึงในเส้นเชือก แล้วก็ทุกครั้งที่มวลแขวนก็จะมีอะไรคะ mg ไม่ว่าจะแขวนหรือไม่แขวนจะมี mg เสมอ ในที่นี้ ถ้าเราลากเส้นต่อหางเวกเตอร์ทุกเวกเตอร์เราจะพบว่า มันจะตัดกันที่จุดเดียวกัน นะคะ เราเรียกว่าแรงที่ตัดกันที่จุดเดียวกัน ในกรณีที่มีแค่3แรง เราสามารถประยุกต์ใช้กับกฎของไซน์ได้นะคะนักเรียนจะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งในวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องกฎของไซน์เนี่ยนะคะ ในส่วนต่อไปที่เราจะพูดถึง อย่างตรงนี้ถ้าเราจะรวมแรงก็เช่นเดียวกันในพื้นฐานเบื้องต้นก็คือใช้หลักของการแตกเวกเตอร์เข้าแกน x แล้วก็แกน y แล้วก็รวมซิกมา fx แล้วก็ซิกมา fy นะคะ ทีนี้มาดูอีกแรงหนึ่งคือแรงที่ตัดกันคนละจุด ยกตัวอย่างเช่น ด้านซ้ายนี่คือผนัง มองออกไหมคะ ด้านนี้เป็นผนัง แล้วก็มีป้ายที่เป็น M1 เนี่ยนะคะ แขวนไว้ด้วยเชือก ตรงที่ติดกับผนังเป็นหมุด และปลายที่ตำแหน่งของเชือกที่ผูกป้ายกับผนังก็มีมวลแขวนไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่แรงเราจะเห็นว่าแรงแต่ละอันนั้นมันไม่ได้ผ่านจุดเดียวกันคือไม่ตัดกันเช่น M1G ก็คือแรงที่โลกกระทำต่อมวล M1 ใช่ไหมคะ M2G ก็คือแรงที่โลกกระทำต่อมวล 2 มีเชือกก็ต้องมีแรงตึงเชือก แล้วก็ ที่ตำแหน่งของหมุด ก็ต้องมีแรงปฏิกิริยาที่ผนังกระทำต่อป้าย เพราะว่าขณะที่ไม้มันไปค้ำกับผนังเนี่ยมันจะมีแรงกดที่ผนัง R ที่นี้ก็จะเป็นแรงปฏิกิริยาที่ผนังดันออกไปนะคะ ซึ่งในลักษณะของแรงปฏิกิริยาตรงบานพับหรือหมุดนั้นจะมี2แกนด้วยกันคือแกน x และก็แกน y นะคะ ไปได้ยังคะ ในกรณีที่แรงกระทำคนละจุดคือไม่ตัดกันเราสามารถรวมแรงได้ไหม เอามารวมกันได้ไหมคะ มันกระทำคนละจุดไม่ตัดกันเอามารวมกันได้ไหมคะทุกแรงมารวมกันได้ไหม ต้องดูว่ากระทำต่อมวลเดียวกันหรือไม่ ถ้ากระทำต่อมวลเดียวกัน ให้รวมในลักษณะของการแตกให้อยู่ในระนาบเดียวกัน นะคะแต่ต้องเป็นที่ทำต่อมวลเดียวกันเช่นทำต่อ M1 เหมือนกัน แต่ในที่นี้เราก็จะไม่สามารถไปรวมกับอะไรคะ M2G ได้ใช่ไหมแรงที่กระทำต่อ M2G ได้แต่เราเอา M2G ไปรวมกับแรงที่กระทำต่อ M1 ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหม ไอ้มวลสีน้ำเงินเนี่ยเอาไปคิด เป็นแรงรวมกับที่กระทำต่อ M1 ได้ไหมคะ ได้ไหม แล้วมันกระทำต่อมวล M1 ไหมอะ น้ำหนักของมวล2เนี่ยมันกระทำต่อ M1 ไหม กระทำเพราะฉะนั้น M2G เนี่ยเอาไปรวมกับแรงที่กระทำต่อ M1 ได้ นะคะแต่ M1G ไม่สามารถเอาไปรวมกับแรงที่กระทำต่อ M2G ได้เพราะ M1G ไม่ได้กระทำต่อ M2 เลยใช่ไหมคะต้องดูว่าอันไหนกระทำต่อมวลเดียวกันถึงจะเอามารวม